แอมแอมสวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านดูนะครับผมตอนนี้ผมเช่นเคยครับในวันนะครับผมก็วันนี้เรามาอยู่กับตัว monster ที่มีการ buff ในเรื่องของ speed ขึ้นมานะครับก็คือตัวของมองธาตุน้ำนั่นเองครับเป็น monster อีกตัวหนึ่งที่เก่งมากๆนะผมซึ่งเอามาเล่นได้หลากหลาย combo จริงๆนะครับตอนแรกก็แบบเฉยๆนะครับผมแต่ว่าพอไปเจอใน content พวก Sig War นะครับแล้วก็ content RTA มารู้สึกว่าเฮ้ย มันก็เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ยน้องเป็น monster สาย HP ทุกคนน้องเป็น monster สาย HP ที่ตัวค่า speed ค่อนข้างดีนะ101นะครับผมแล้วก็เลือดเยอะอยู่พอสมควรครับ 13K นะครับผมมี ATK กับ Def เนี่ยก็กลางๆนะผมไม่ได้สูงมากไม่ได้ต่ำจนเกินไปนะครับผมน้อง Awake มาเนี่ยน้องจะได้ตัวของ skill ที่ 1 ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปด้วยนั่นเองนะครับผมทีนี้เดี๋ยวเรามาดู skill ของน้องกันบ้างว่า skill ของน้องเนี่ยแต่ละ skill เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวของมองธาตุน้ำนะฮะอันนี้จะสาธิตให้เห็นภาพหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวของ skill น้องเนี่ยแอบจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่เข้ามาแซมด้วยก็เลยเริ่มต้นอาจจะงงนิดหน่อยนะครับผม ตัวของมองน้ำนะครับผม skill ที่1ครับเป็นการตีเป้าเดี่ยวนะครับผมแล้วก็มีโอกาสนะครับในการถอน buff ฟ้า1อันออกจากตัวที่เราตีผมแบบนี้สมมติเราตีนาย A มันก็จะเป็นการถอน buff ฟ้าจากนาย A ไปนะครับผม1ชิ้น1อย่างนะครับผมแล้วก็ความเสียหายเนี่ยมันจะแรงตามค่าเลือดตัวเองยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญ skill เนี้ยนะครับผมถ้าตีนะครับมีโอกาสทำให้เกิด case stun ได้ด้วยนะผม skill เนี้ยดีตรงไหนรู้ไหมถอน buff ฟ้าได้ แล้วก็ทำให้เกิด case stun ได้แต่ว่าไอเอฟเฟกต์เนี้ยคือถอน buff ก่อนแล้วค่อยทำให้เกิด effect stun นะครับผมมันจะมีเงื่อนไขแซมๆตรงนี้กันด้วย ถอน buff แล้วก็ตีค่อยตี stun นะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนี่ยมันก็เลยเป็น skill ที่ค่อนข้างโกงนะถอน buff ได้แล้วก็ตี stun ได้ skill หนึ่งได้คือเก่งเก่งเกินนะผมแล้วก็ skill ที่2ครับจะเป็นการสร้าง buff เกราะนะครับผมหรือเป็นสร้าง buff ที่เขาเรียกอะไรให้ เวลาที่ศัตรูมาตีตัวของเพื่อนเราเนี่ยแล้วเพื่อนเรามีเกราะอันนี้อยู่มันจะเป็นการเข้ามองเนี่ยมันจะเป็นเหมือน damage จะเข้ามองแต่ว่า damage นั้นจะถูกหาร 50% ก็คือ damage จะหายไป 50% เลยสมมติว่าตี100หน่วย damage หายไป50หน่วยแค่เข้าแค่มองแค่ 50% หรือ50หน่วยแค่นั้นเองซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมแบบนี้กางโล่แบบนี้ขึ้นมาปั๊บแล้วถ้าศัตรูมาตีตัวของมองที่มันโดนกลางเงี้ยแล้วมันจะเป็นการเข้ามองที่ตัวกลางนั่นเองครับอันนี้งงไหมอันนี้งงหรือเปล่านะครับผมแล้วก็ถ้ากด skill ที่2เนี่ยมันจะสามารถ return ทันทีทำให้ cooldown ของมันเนี่ยกลับมาไวมากทุกคน cooldown ของ skill ที่2แล้วก็ skill ที่3เองอ่ะมันจะมาไวมากๆครับคือเอาง่ายๆสามารถกางโล่ได้แบบค่อนข้างสแปมรัวๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill ที่3เนี่ยเป็น skill ที่ดีด้วยครับเป็นการตีหมู่ครับมีโอกาส 80% ครับที่จะเป็นการสร้าง debuff slow นะครับผมตีปั๊บแล้วก็สร้าง debuff slow นะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มเกจนะครับ 25% นะครับถือว่าเก่งนะตีปั๊บได้ตีสร้าง buff slow ได้ด้วยแล้วก็เป็นการเพิ่มเกจได้ด้วย skill นี้แรงตามค่าเลือดนะครับยิ่งเลือดเยอะก็ยิ่งตีแรงนะครับแบบนี้ปึ้งนะครับผมนี่สร้าง debuff slow ได้แล้วก็เป็นการตัวของเพิ่มเกจให้เพื่อนได้ด้วย 25% ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอามาเร่งเกจได้ด้วยนะครับผมเก่งนะเร่งเกจได้นะผมแล้วก็ damage ถือว่าแจ่มแมวแวววับอยู่นะครับผมทีเนี้ย มาดูในเรื่องของ rune กันบ้างว่าเอ้ยผมใส่ rune อะไรนะครับผมอ่ะวันใส่เป็น rune ตัวของ stun แล้วก็วิวนะผมประมาณนี้ rune ก็ไม่ได้สวยมากทุกคน rune กลางๆนะผม rune กลางๆทำยากพอสมควรครับดันสับผมทำ stun 150นะครับเพราะว่าเอามาดักด้วยประมาณหนึ่งนะผม status ประมาณนี้เน้นเลือดแล้วก็ def ประมาณหนึ่งครับผมเพราะว่าตัวนี้มันตีแรงตามค่าเลือดเนาะดังนั้นเนี่ยค่ามันจะ status แบบบึ้มๆหน่อยนะครับผมประมาณนี้นะครับแต่ว่า เสียดายจังเลยอ่ะ จริงๆเม็ดนี้ดีไหมเม็ดนี้สวยนะเม็ดนี้สวยมากก็ถือว่าไม่แย่เลยแจำอยู่แจำอยู่แล้วก็ที่สำคัญนะครับผมลืมบอกด้วยว่า lead น้องไป lead all around 24%นะครับตัวนี้มันเก่งตรงไหนรู้ไหมคือ 1 เพิ่มเกรดได้ด้วย 2 คือเป็นตัว lead ได้ด้วย 3 นะครับผมก็คือเป็นตัวที่สามารถที่จะมาป่วนพวกถอน buff ได้ตี stun ได้เก่งมากเก่งเลยนะผมเก่งจัดๆนะครับผมแล้วก็ตัวของ Artifact นะครับผมอันนี้ Artifact ที่ผมเอามาเล่นในคอนเทนต์ Sig War นะผมจะใส่เป็นกันลมแล้วก็กันน้ำนะครับผมกันลมกับกันน้ำเยอะๆนะครับเพราะว่ากันพวกแพนด้าโดดแล้วก็กันพวกตัวของโจ๊กลมศาสตร์นั่นเองนะครับผมเผื่อว่า speed เนาะแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือในเรื่องของ Artifact ตัวของ ประเภทนะครับผม Artifact ประเภทนี้ผมใส่เป็นเรื่องของลด damage cri dam นะครับแบบเวลาที่โดนตี cri มาเนี่ยมันลด damage ลงไปประมาณนั้นนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าแอบกลัวนะครับพวกโจ๊กศาสตร์อย่างที่พูดไปนะผมเอามากันพวกโจ๊กนะครับผมแล้วก็เอามาเล่นดูปรากฏว่าเอ้ยมันกันได้อยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ไปดูหน้าที่ของมองด้วยว่าเอ้ยมองมันทำเงื่อนไขทำงานยังไงบ้างนะผมประมาณนี้จริงๆ Artifact ผมเองก็ไม่ค่อยช่ำมากสักเท่าไหร่นะผมใส่แบบนี้มาก็รู้สึกว่ามันก็การบ้านได้ประมาณหนึ่งนะผมเดี๋ยวให้มาดูในคอนเทนต์ Sig War แล้วกันนะครับว่าผมใช้ บ้านแบบไหนนะผมดูกันนะครับ ผมใช้เป็นตัวของ Oracle ไฟนะครับผมแล้วก็ Beast Monk ลมBeast Monk น้ำแล้วก็ Panda ลมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่ามัน Turn Order ของมันจะเป็นยังไงบ้างนะผม แล้วก็มันทำไมถึงใช้ทีมนี้ทำไมผมถึงกลัวศาสตร์มากๆเพราะแบบนี้แหละนะครับผมOracle ลบ buff ไปครับผม Beast Monk เห็นไหม Beast Monk มันจะเข้าต่อเลยเพื่อนๆ Oracle ลบปั๊บ Beast Monk จะเข้าต่อแต่ถ้าตาม concept จริงๆอ่ะแบบ AI ฉลาดจริงอ่ะ Beast Monk จะกด skill 3ครับเพื่อนๆ Beast Monk จะกด skill 3เพื่อที่จะเป็นการเพิ่มเกรดขึ้นมานะครับแล้วก็สามารถทำให้เกิด crit stun ได้จากรูนั่นเองนะครับผมแล้วแพนด้ามันจะซอยได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนอะอันนี้เดี๋ยวผมจะตีไปแบบเล่นๆก่อนนะครับผม ตีไปเล่นๆก่อนนะครับว่าเอ้ยจริงๆ turn pattern ของมันจะเป็นแบบไหนยังไงบ้างทีมนี้นะผม ตีปึ๊บเห็นไหมสามารถทำให้เกิด crit stun ได้ด้วยนะผมนี่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แพนด้ามี heal อย่างเงี้ยมันทำให้แบบมองมันได้ heal นะครับปึ๊บอย่างเงี้ยตีปึ๊บแพนด้าตีเจ็บเหมือนกันนะเนี่ยทำเล่นไปแพนด้าตีเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย ปึ๊บอย่างเงี้ยเห็นไหมเพิ่มเกรดได้แล้วก็แจก rebuff slow ได้ด้วยทำให้ศัตรูเนี่ยเหมือนกับเข้า turn ช้านั่นเองนะผมเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นการกางโล่แบบเนี้ยเพื่อนๆจะเป็นการกางโล่แบบเนี้ยครับเห็นไหมแล้วก็เวลาที่เราตีตัวของ แพนด้าหรือตีตัวของแบบตัวที่มันกลางโล่เนี่ยมันจะเป็นไอ้ Monk เนี่ยมันจะเป็นการตีสวนขึ้นมาด้วยนะผมแบบนี้ปึ๊บ Monk จะเป็นการตีสวนเห็นไหมประมาณนั้นเป็นต้นนะครับผมง่ายปะนี่คือเงื่อนไขการทำงานของ Monk นะครับผมธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมอ่ะต่อมาเรามาดูใน case study ของตัวคอนเทนต์ RTA กันบ้างว่าเอ้ยทำไมตัวนี้ถึงเก่งในคอนเทนต์ RTA จังวันไปหา replay มาทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับผมจริงๆแต่ละแบบเองก็มีแต่ความแบบสุดโต่งเหมือนกันนะส่วนมากจะไปทางธีมศาสตร์หน่อยนะเพื่อนๆมาดูในคอนเทนต์3ทองกันบ้างนะผมบิดมองเนี่ยจริงๆไม่ค่อยเจอคนเล่นเป็น first สักเท่าไหร่นะแบบพวกเป็น first pick เนี่ยจะไม่ค่อยเจอจะเล่นเป็นตัวแบบดาบซะมากกว่านะครับผม ประมาณนี้นะครับผมปึ๊บ บิดมองเป็น lead นะครับผมใช้ได้นะครับผม ปาบแล้วก็ริวต่อยป้าบป้าบป้าบนะครับผมบิดมองกลาง skill 2ครับแล้วก็กด skill 1ครับถอน buff แล้วก็ทำให้เกิดเคส stun แบบนี้ได้นะครับเก่งจัดนะครับผมตีปื๊บนะครับผมแจก slow ได้ด้วยแล้วก็วาใบไปพร้อมกับฮิวนะครับผม ตีบึ้ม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 นะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวของเพียวธาตุลมกันบ้างเพียวธาตุลมจริงๆผมตอนแรกผมแบบไม่ได้อะไรน้องมากนะแต่ว่าแบบเก่งใช้ได้เลยเว้ยเพียวลมอะโล่มันหนามากทุกคนดูดิโล่หนาจัดนะครับผมแล้วก็กด skill 3ป้าบนะครับผมนี่ skill 3เป็นการแจก rebuff slow หมู่นะครับผมถือว่าเก่งมากๆนะแล้วก็ตีไปได้ฮิวด้วยได้มีโล่ด้วยนะโอ้โหแบบหนาจัดหนามากอะฝั่งตรงข้ามตีจนท้ออะดูทรงอะดูดิแล้วก็สะท้อน damage ได้ด้วยถือว่าตอบโจทย์มากๆนะถ้าแบบเจอเพียวลม damage หมู่เข้าไปนี่สะเทือนเหมือนกันนะครับ ป้าบ กลางโล่เห็นไหมเพียวลมเก่งมากนะผมจิ๊บ อันนี้ตีเพื่อ stun ไปครับผม ยังไงหนุ่มยังไง โดนกระจาย damage สุดๆตีปืบนะครับดูวาฮิว <laughs> วานี้วาน้ำก็ยังเป็น monster ตัวนี้ที่ OP พอสมควรนะอันนี้กลางปั๊บแล้วก็กด skill 3ปึ้มก็ให้แบบนี้ครับเห็นไหมมันจะเป็นการเร่งเกจให้เพื่อนด้วยแล้วก็ skill 3กลับมาไวมากๆนะทุกคนตีปื้บ <laughs> ดูดิ <laughs> ฝั่งตรงข้ามจนท้อดูมันตีจนท้อ ผมเห็นแล้วแบบโอ้ทีมนี้มันถึกแท้ถึกแท้เหลาถึกแท้ <laughs> ถึกมากนะผมจริงฝั่งตรงข้ามจนแบบไม่ไหวแล้วว่ะกูเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> ตีจนท้อเอาจริงมันมีจะเจอแบบเนื้อหนังมังสานะแบบวาก็ฮิวได้เพียวก็ฮิวได้เงี้ยโอ้โหของแท้ แล้วล่มซีซีอีกทีเนี้ยโอ้โหวุ่นวายสุดๆนะครับผม stun slow กันแบบวุ่นวายกันจัดๆนะครับผมแล้วมีตัวที่สามารถ slow หมู่ได้ด้วยนะแบบพวกบิดมองกับล่มใช่ไหมมัน slow ได้ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยแทบจะไม่ได้ turn เลยนั่นเองครับผมคือแบบได้ turn น้อยอะได้ turn น้อยมากๆนะผม แต่เกมนี้นวดกันนานอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าอย่างที่พูดไปครับ monster พวกนี้เป็น monster เนื้อหนังนะผมแต่มาเจาะแจ๊กับน้องเนี่ยยากหน่อยนะผม <laughs> ถึกมากถึกมากดูดิโคตรเก่งนะผมเก่งมาก เก่งเลยนะผมจริงนี่ถามว่าถ้าเอามาเล่นในคอนเทนต์ RTA เนี่ยจริงๆมันต้องเป็นเฉพาะเคสนะใครที่เอาบิดมองมาเล่น RTA เนี่ยช่วงแรกๆเนี่ยผมบอกก่อนว่าอาจจะสับสนนิดนึงนะเพราะว่าตัวของ skill น้องเนี่ยถามว่ามันเข้าใจง่ายไหมจริงๆเข้าใจไม่ง่ายไม่ยากมากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะผมด้วยหลายคนอาจจะงงด้วย skill ที่2นะว่าจะกางตัวไหนดีอะไรเงี้ยซึ่งต้องบอกก่อนว่า skill ที่2เนี่ยมันจะมีวิธีกดของมันอยู่ซึ่งอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ในการเล่นประมาณหนึ่งนะครับผม แต่ตัวน้องเองก็เป็นตัวหนึ่งที่สามารถที่จะเอามาเพิ่มเกรดแล้วก็แจก debuff slow ได้นะครับผม rune ที่แนะนำก็ stun เลยนะผมแล้วก็ต่อมานะผมนี่ดาวมินเล่นกันนะครับดาวมินเล่นกันแมตช์นี้ค่อนข้างมันแมตช์นี้ค่อนข้างมันอยู่พอสมควรนะผม ประมาณนี้แมตช์นี้มันได้มันใช้ได้เลยทุกคนจริงปื๊บกลางโล่มา ริวปั่นป้าบป้าบป้าบ stun ตอนใครเห็นก็ว่าแพ้จริงตอนแรกผมก็นึกว่าแพ้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูว่ามันเฉิดตรงไหนผมมันเฉิดตรงเสือ X นี่แหละเหลือเชื่อ นี่ปึ๊บกลางโล่ให้ปั๊บแล้วก็ skill 3ครับผมแบบนี้ พึ่มนะครับผมแล้วก็แจก slow ด้วย slow ติดหมดเลยนะผมทุกคน slow ติดทุกตัวครับผมแล้วก็ถอน buff มองได้นะครับปึ๊บเขาฆ่าลิงไฟก่อนครับลิงไฟเป็นปัญหากับเขาปึ๊บแล้วก็ฆ่าตัวของ เขาฆ่าอีกตัวหนึ่งไปนะครับผมปึ๊บยังไงหนุ่ม จึ๊บ ตี เสือเจาะป้าบป้าบนะครับผมเหมือนเขาตัดพยายามตัดฮิวอะรอบนี้จริงๆหลายคนบอกว่าเอ้ยบีดมองเองอะทำมันเหมือนกับไม่ได้แบบมา OP เลยจริงๆต้องบอกก่อนว่าบีดมองเนี่ยถ้าเมื่อกี้ไม่ครอบอีฟีดไว้เนี่ยอีฟิตอาจจะไปได้เร็วมากๆครับเหมือนเขาเสียจังหวะหรือเขาต้องมาฆ่าตัวของอีฟิตเลยอะเหมือนแบบเสีย turn มาฆ่าอีฟิตโดยตรงเนี่ยทำให้ตัวของบีดมองเองเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเอามาตัดหรือเอามาป่วนเกมได้ประมาณหนึ่งเลยนั่นเองนะครับผมเอาง่ายคือจะฆ่าใครแต่ละทีฆ่ายากมากนะผม แต่อันนี้เขาเล่นดีมากนะเขาพยายามเอาตัวของริวน้ำก่อนนะครับผมเพื่อที่จะปล่อยลิงไว้เพราะว่าลิงมันฆ่าเสือได้ยากอยู่แล้วนะผมจริงนี่ประมาณนี้ครับเล่นดีมากครับคนนี้เล่นดีมากๆเลยจริงๆปื๊บอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับผม GGWP ครับผมเก่งเก่งมาก นะครับ แล้วก็อีกแมตช์หนึ่งนะครับผมเป็น rank ดาวแดงกันบ้างครับเราจะไล่ระดับไปนะผมอันนี้คือ rank ดาวแดงกันนะว่าดาวแดงเล่นเป็นแบบไหนยังไงบ้างอันนี้บิดมองเป็น first pick นะครับผมซึ่งนานๆทีเจอเหมือนกันนะบิดมอง first pick แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้อยู่ rank ที่แบบ top top แหละอาจจะไม่ได้เข้าใจตัวว่าเอ้ยบิดมองก็ first pick ได้แต่ส่วนมากไม่ค่อยเจอเป็น first นะส่วนมากจะเป็นการ draft ซะมากกว่านะครับผม ดูครับอันนี้คือและเขาไม่เลือก lead speed ด้วยเหมือนจะเน้นไปทาง def ซะมากกว่านะแบบเน้นทนมือทนตีนนิดๆนะครับผมประมาณนี้ ดูกันนะครับผมไคลแม็กของน้องน่าจะเป็น DK ลมDK ธาตุไฟนะผมนี่ตีเพิ่มเกรดได้ด้วยนะผมแล้วก็มีการ buff ดาบมาเปิดเกาะป้าบสวยครับผมตีปื๊บเพื่อที่จะเอา passive ออกนะผมมา รอครับผมปื๊บปื๊บDK ไฟบอกหวานเจี๊ยบ <laughs> จังหวะนี้ DK ไฟหวานเจี๊ยบเลยเรียกว่าทอเลสแบบ skill 2ทีขี้เทียบแตกนะผมแรงโคตรนะผมเรียบร้อยชนะเลยครับผมไปไวมากครับผมจริงคือต้องบอกก่อนว่าตัวของบิดมองเองอ่ะมันเอามาสร้างจังหวะหรือสร้างแบบสีสันในเกมได้เยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็น skill 2ที่มีการกันโล่ได้นะครับผมแล้วก็ skill 3ที่มีการเพิ่มเกรดได้ด้วย skill 1ที่มีการตี stun ได้สามารถเอามาสร้างสรรค์เกมได้ค่อนข้างเยอะมากตัวนี้ผมสำหรับในมุมมองของวันนะ คะแนนเนี่ยมันให้เกือบ10เลยนะประมาณ 8-9 เลยครับมันเก่งมากๆขนาดนั้นเลยครับถ้าเจอในคอนเทนต์ซีกวอลแล้วมันเจอแบบบางคนเขาใส่เป็น extra turn หรือแบบ stun ไวๆอ่ะพวก170เนี่ยมันปวดมากเพื่อนๆคือมันได้ turn ไวมากๆด้วยการที่1มันน็อก turn จากตัวของ rune ที่เราใส่2ก็คือตัวของ skill 3ที่มีการเพิ่มเกรดได้รัวๆนะครับแล้วก็ skill ที่2เนี่ยสามารถครอบเพื่อนได้ด้วยเนี่ยเคยเจอบิดมองเนี่ยมันใส่ extra turn เนี่ยครอบเพื่อ2ตัวคือ กูตีใครเนี่ย <laughs> แล้วแบบแต่ละตัวเป็นตัวที่ทำจังหวะหรือทำแบบเอฟเฟกต์กับเกมได้เยอะอย่างพวกเอฟเฟกต์เกราะแตกอย่างเงี้ยหรือแบบพวก stun อย่างเงี้ยพวกป่วนๆได้เนี่ยทำให้บิดมองเองได้รับความนิยมสูงมากๆตอนนี้นะผมใครที่แบบลองไปเล่นน้องดูแล้วแบบรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้มันเก่งไหมวะอย่างเงี้ยคือไปศึกษาเคสเยอะๆนะเพื่อนๆผมเชียร์เลยเพราะว่าตัวนี้จริงๆมันเป็นอีกตัวนึงที่เก่งเก่งเลยนะครับผมแต่เพียงแค่ว่ามันแอบเล่นยากหน่อยนะครับไม่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นนะอันนี้บอกก่อนว่าบิดมองเองไม่เหมาะกับผู้เล่นเริ่มต้นสักเท่าไหร่นะครับผมใครที่แบบจะมานั่งทำน้องนะครับผมแอบไม่ค่อยเชียร์ในช่วงเริ่มต้นนะแต่มาเชียร์ในช่วงที่แบบ ID เราเริ่มโตแล้ว ID เราเริ่มแบบ ไปได้มากกว่า1ทางแล้วแล้วแบบมาเริ่มแบบฟาร์มหา rune ได้สวยๆแน่นๆนะครับบิดมองเนี่ยมันต้องการ status ที่ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าเลือดต้องเยอะพอสมควรไม่งั้นเนี่ยคือมันจะบางมากๆอย่าลืมไปนะครับว่าน้องกางโล่ก็ได้ก็จริงลด damage 50% ได้ก็จริงแต่ว่าอย่าลืมว่ามันก็มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถมันก็รับตีนเพื่อนเอาพูดง่ายคือมันตีรับตีนเพื่อนน่ะดังนั้นต้องถึกหน่อยนะครับผมมันทำ rune ยากมากจริงๆนะครับผมแล้วก็ artifact แอบ ต้องเฉพาะเคสประมาณหนึ่งนั่นเองครับผมก็แนะนำเป็นแบบกันคีแบบวันก็ได้ครับผมแล้วก็กัน damage ธาตุน้ำกัน damage ธาตุลมประมาณนี้ก็ได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะชอบแบบไหนกันนะครับผมลองไปเล่นดูนะครับตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับตัวของบิดมองธาตุน้ำนั่นเองนะครับผม